ข้อมูลลูกค้าด้วย CIS สามารถเลือกรายการที่จะค้นหาได้ โดยเลือกรายการ ข้อมูลลูกค้า กด Submit เรามาดูเมนูของข้อมูลลูกค้ากันสักนิดหนึ่งนะครับ เมนูถ้าเราเข้ามาในเรื่องของข้อมูลลูกค้าแล้ว จะมีเมนูเพิ่มเติมขึ้นมาจากเดิม คือเมนูเกี่ยวกับ เรื่องของข้อมูลบัญชี เราสามารถดูรายการบัญชีของลูกค้าได้ ดูข้อจำกัดบัญชีดูรายละเอียดต่างๆที่มีขึ้นมาด้านข้าง ข้อมูลบัตร ที่สำคัญที่เราจะต้องใช้คือเมนูด้านล่าง การจัดการข้อมูลลูกค้า เข้ามาที่ข้อมูลลูกค้า ก็จะพบแท็บของเมนูลูกค้า อยู่หลายแท็บด้วยกัน แท็บแรกจะเป็นเรื่องของชื่อ แท็บที่2เป็นที่อยู่ แท็บที่3เป็นแท็บ General ซึ่งแท็บ General ก็จะเก็บข้อมูลที่สำคัญในเรื่องของวันเดือนปีเกิดสัญชาติ และรายละเอียดของลูกค้าต่างๆ รวมไปถึง หมายเลขโทรศัพท์ ซึ่งใช้ติดต่อลูกค้าได้ เมื่อมีเวลาเหตุการณ์ที่ต้องการติดต่อลูกค้า เราก็สามารถมาดูหมายเลขโทรศัพท์ลูกค้าที่แท็บ General ได้ แท็บที่ 3 แท็บ Identification ก็คือเรื่องของแท็บที่ดูรายละเอียดเกี่ยวกับประเภทลูกค้า และหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน รวมไปถึงสถานะของลูกค้าด้วย นอกจากนั้นยังมีแท็บอีกหลายแท็บด้วยกัน แต่ที่เราจะใช้รับขึ้นทะเบียนลูกค้าจะอยู่ที่แท็บทะเบียนผู้กู้ ในแท็บทะเบียนผู้กู้ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆ ที่พนักงานสินเชื่อสามารถที่จะบันทึกรายละเอียดต่างๆได้ เช่นในเรื่องของเขตสินเชื่อ กลุ่มลูกค้า และ CIF ของหัวหน้ากลุ่ม สามารถ เลือกได้ โดยคลิกเข้าไปก็จะเป็นการค้นหา เราสามารถ ค้นหา หัวหน้ากลุ่ม ที่ใช้เป็นประจำก็คือการค้นหาโดยการ ค้นหาด้วย CIF ก็จะพบว่า ชื่อของ CIF ที่เรากรอกเข้าไปก็จะมาแสดงว่าเป็นชื่อลูกค้าอะไรนั้น เป็นหัวหน้ากลุ่มจริงหรือไม่ ถ้าใช่เราก็สามารถเลือกได้ หรือถ้าเรามั่นใจเราสามารถคีย์ เรื่องของ CIF หัวหน้ากลุ่มลงไปได้เลย ในข้อมูลต่างๆนี้จะเป็นหน้าที่ของ พนักงานสินเชื่อหรือผู้ปฏิบัติ ส่วนในเรื่องของผู้อนุมัตินั้น สามารถจะอนุมัติโดยการเข้ามาที่เมนูทะเบียนผู้กู้ และเข้ามาใส่วันที่อนุมัติ โดยเลือกสถานะการขึ้นทะเบียนเป็น รหัส 00 ขึ้นทะเบียนลูกค้าตามข้อบังคับ ใส่วันรับขึ้นทะเบียน ที่กล่าวมานี้ก็คือการระบุ ขึ้นทะเบียนโดยผู้อนุมัตินะครับ นอกจากนั้นยังต้องสามารถที่จะเข้าไป ใส่รหัสสถานภาพ ให้เป็นปกติ ซึ่งปัจจุบันนี้ในเรื่องของการจัดชั้นลูกค้า ผู้จัดการสาขาสามารถกำหนด ชั้นลูกค้าโดยที่ ผู้ปฏิบัติสอบและประเมิน ชั้นลูกค้ามา ถ้า ประเมินแล้วเป็นลูกค้า 3A ก็สามารถใส่ที่ 3A ได้เลย ผู้อนุมัติทำการกด Submit ข้อมูลอัปเดตเรียบร้อย ถือว่าลูกค้ารายนี้รับขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้ว
จังหวัดลำปาง มีพระครูธรรมาภิวัฒน์เป็นพระอุปัชฌาย์และจำพรรษาอยู่ที่วัดดังกล่าว จากนั้นได้ธุดงค์ไปยังจังหวัดลำปางและได้บูรณะปฏิสังขรณ์ศาสนวัตถุต่างๆ เป็นพระเถราพุทธศาสนิกชนชาวเหนือและพื้นที่ใกล้เคียงให้ความเลื่อมใสศรัทธา ปัจจุบันสิริอายุ 87 ปี พรรษา 57 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระบรมราโชโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญสังวรทัพพุทธชาติไตร
ระบบงาน CBS นะครับ Core Banking System ที่หน้าจอเดสก์ท็อปของพนักงาน ไม่ว่าจะเป็นพนักงาน สินเชื่อหรือการเงินส่วนใหญ่จะมี ไอคอนหลักๆนะครับ 3 ไอคอน คือ 1. Web CSR 2. PD Teller 3. CBS Report ที่จะใช้กันอยู่เป็นประจำก็คือ Web CSR กับ PD Teller อันแรกเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับโปรแกรม Web CSR กันก่อนนะครับ ระบบนี้เป็นการจำลองระบบขึ้นมาเพื่อใช้ในการเรียนรู้ เพราะฉะนั้น จะไม่เหมือนกับ การใช้งานจริง จึงจำเป็นต้อง ใช้ เซิร์ฟเวอร์จำลองนะครับ แต่หน้าตาจะคล้ายกัน ในที่นี้ขอเป็น password กลางนะครับ ถ้าเราอยู่ที่สาขาเราไม่ต้องเลือกสาขา เซิร์ฟเวอร์จำลองจำเป็นต้องเลือกสาขา ในที่นี้เราจะเรียนรู้กันในสาขา สระบุรีนะครับ เรามาเรียนรู้เรื่องของ โปรแกรม Profile Direct Web CSR CSR ก็คือ Core Banking System ซึ่งเป็นโปรแกรมหลักของธนาคาร จะมีเมนูอยู่ด้านซ้ายมือ สังเกตดูเมนูอยู่ข้างบนสุดคือ Log Out Log Out เป็นการออกจากโปรแกรมชั่วคราว แล้วสามารถกลับมาใช้ โปรแกรมนี้ ในเครื่องเดิมได้ การ Log Out of Session เป็นการออกจากระบบ อย่างถาวร Basic Service ก็จะมีเมนู ที่เราใช้งานอยู่บ่อยก็คือเรื่องของการค้นหาลูกค้า การสร้างข้อมูลลูกค้าบุคคล หรือการสร้าง CIF ประเภทบุคคล การสร้างข้อมูลลูกค้า ด้านนิติบุคคล จะเป็นการสร้างข้อมูลลูกค้าที่เป็นนิติบุคคล เปิดบัญชี ในที่นี้หมายถึงการเปิดบัญชีสินเชื่อ นอกจากนั้นก็ยังมีเมนูต่างๆอีก เช่นเรื่องของ Utility ถ้ามีเครื่องหมายบวกอยู่ด้านหน้าสามารถกดบวก เราก็จะเห็นเมนูย่อยขึ้นมา ใน Utility ยังมีเมนูเกี่ยวกับการคำนวณดอกเบี้ย การคำนวณดอกเบี้ยเงินฝาก สอบถามเงินงวด และที่ใช้เป็นประจำก็คือเรื่องของรายงานเฉพาะกิจ อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือเรื่องของการเปลี่ยน password ซึ่งระบบงาน cbs หรือเว็บ CNR จะบังคับให้เปลี่ยน password 60 วันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นว่า password เรามีความเสี่ยง มีคนรู้ เราสามารถที่จะเปลี่ยน password เองได้ตรงเมนูตรงนี้นะครับ เมนูถัดมาก็คือเรื่องของระบบหลักประกัน เราสามารถจะคลิกเข้าไปตรงเครื่องหมายบวก เพื่อดูว่าเมนูหลักประกันนั้นใช้ทำอะไรได้บ้าง อันดับแรกคือการสร้างหลักประกัน หรือที่เราเรียกกันว่า collateral เรียกดูข้อมูลหลักประกัน เราสามารถเรียกดูข้อมูลหลักประกันได้ ประวัติหลักประกัน เราสามารถเรียกดูเรื่องของประวัติการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ในข้อมูลของหลักประกันได้นะครับ สร้างหลักประกันหมายถึงการสร้างสัญญาหลักประกันนั้นเป็นการสร้าง contract การเรียกดูข้อมูลสัญญาหลักประกัน เป็นการเรียกดูข้อมูลสัญญาหลักประกันที่สร้างไว้แล้ว ประวัติสัญญาหลักประกัน คือการเรียกดูการเปลี่ยนแปลงแก้ไขสัญญาหลักประกันนั้นๆ สร้างข้อมูลกรมธรรม์หมายถึงเป็นการสร้างข้อมูลเรื่องของกรมธรรม์ประกันภัยต่างๆ ส่วนใหญ่จะใช้เกี่ยวกับการประกันภัยอัคคีภัย ในเรื่องของการกู้เงินที่มีการจำนองที่ดินพร้อมบ้าน หรือที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง เรียกดูข้อมูลสัญญากรมธรรม์ก็สามารถเรียกดูสัญญากรมธรรม์ได้ ลบกรมธรรม์สามารถลบกรมธรรม์ได้ ประวัติกรมธรรม์ก็เช่นกัน สามารถเรียกดูประวัติการเปลี่ยนแปลงที่เราบันทึกลงไปในกรมธรรม์นั้นๆได้ หมายเลขสลากก็จะเกี่ยวกับเรื่องของสลาก ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการเงิน เรื่องของการจัดสรรหมายเลขสลากต่างๆนะครับ Message Center นะครับ ก็จะมีเรื่องของ close item ตัวนี้ส่วนใหญ่แล้วสินเชื่อหรือการเงินจะไม่ค่อยได้ใช้ หน่วยงานเรียกเก็บก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนู ซึ่งก็จะมีการใช้งานไม่มากเท่าไหร่ ในที่นี้ยังไม่ขอแนะนำนะครับ เรามาดูส่วนตรงกลางในเรื่องของการค้นหาข้อมูลลูกค้า ในการค้นหาข้อมูลลูกค้านั้นสามารถค้นหาได้หลายรูปแบบด้วยกัน ก็คืออันดับแรก คือการค้นหาข้อมูลลูกค้าด้วยชื่อภาษาไทย วิธีการเราสามารถค้นหาโดยการพิมพ์ข้อมูลลงไป พิมพ์แต่ชื่อก็ได้นะครับ เช่น เทิดเกียรติ ขออภัยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ ต้องเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อนนะครับ ถ้าเราค้นแต่ชื่อนะครับ บางครั้งอาจจะไม่เจอ หรือจะเจอแต่มีจำนวนมาก อันนั้นก็จะทำให้เราค้นหายาก เราสามารถที่จะค้นหาชื่อพร้อมนามสกุลโดยใส่เครื่องหมายคอมมาคั่นไว้ อย่าลืมเปลี่ยนภาษาด้วยนะครับ เราก็จะค้นหาได้ตามเป้าหมาย เมื่อเรากดสมิธ ถ้าค้นหาไม่เจอแสดงว่าไม่มีชื่อและนามสกุลนี้อยู่ในระบบ นอกจากนั้นเรายังค้นหาตามนามสกุลได้ด้วยนะครับ ค้นหาตาม CIF ซึ่งจะเป็นการค้นหาที่ใช้งานบ่อย คือค้นหาด้วย CIF ค้นหาด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนก็ได้ด้วย นอกจากนั้นยังค้นหาตามหมายเลขทะเบียนการค้า หมายเลขพาสปอร์ต หมายเลขประจำตัวผู้เสียภาษี เลขที่บัญชี ไม่ว่าจะเป็นเลขที่บัญชีเงินกู้ บัญชีเงินฝาก ก็สามารถค้นหาได้ ส่วนใหญ่ก็จะใช้อยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนเลขที่บัญชีที่เป็นระบบงานเดิม ตรงนี้ปัจจุบันจะไม่ค่อยได้ใช้ค้นหาเท่าไหร่ อันนี้ก็คือเป็นการแนะนำเมนูเบื้องต้น ถ้าต้องการค้นหาก็กดสมิธได้เลย
ทั้งนี้โรงพยาบาลพระมหาชัยพักได้รับพระราชทานเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์1เครื่อง และโรงพยาบาลตะกั่วป่าได้รับพระราชทานเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์2เครื่อง
ประเภทนิติบุคคล เลือกการสร้างข้อมูลที่เมนูซ้ายมือเป็นประเภทนิติบุคคล
ซึ่งประวัติศาสตร์
ระบุรหัสประเภทลูกค้า ในที่นี้เราจะเลือกเป็น 500 เป็นนิติบุคคล คำนำหน้า เป็น บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนก็ได้นะครับ ในที่นี้ เลือกเป็น บริษัท ชื่อนิติบุคคล ใส่ที่อยู่ เป็นที่อยู่ตามที่จดทะเบียน ใส่จังหวัด ตามด้วยอำเภอ และตำบล ที่ตั้งทำการหลักสามารถเลือกได้ตามที่จดทะเบียนหรือ อื่นๆก็ได้ ที่ตั้งทำการรองสามารถเลือกได้ วัตถุประสงค์ ขององค์กร สามารถใส่เข้าไปได้ ส่วนของทรัพย์สินค่าใช้จ่าย งบการเงิน ถ้ามีก็นำมาใส่ให้ครบถ้วน ประเภทธุรกิจ เราต้องเลือกประเภทธุรกิจให้ตรงกับ ธุรกิจของ ที่บริษัทนั้นทำ ในที่นี้เกี่ยวกับการผลิตไม้ ประเภทที่2คือ ผลิตภัณฑ์จากไม้ เป็นภาชนะไม้ หมายเลขผู้เสียภาษี วันเดือนปีที่จัดตั้ง ทะเบียนการค้า ถ้ามีก็ใส่ทะเบียนการค้า เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยกด continue ถ้ากรอกข้อมูลไม่ครบระบบก็จะ ขึ้นมาฟ้องว่ายังขาดข้อมูลตัวใดบ้าง เลื่อนลงไปดู ก็จะมีเรื่องของรหัสความเสี่ยงของลูกค้า กด Submit อีกครั้ง ตรวจสอบดูข้อมูลต่างๆอีกรอบหนึ่งให้ถูกต้อง ถ้าถูกต้องแล้วให้กด Submit ก็จะได้หมายเลข CIF ของลูกค้าประเภท นิติบุคคล
สกก็ได้กระจายเงินภาษีสร้างโครงการ
CIF คือ หมายเลขประจำตัวของลูกค้ารายหนึ่งๆซึ่ง ใช้ระบุ บ่งบอกถึงโปรไฟล์ของลูกค้ารายนั้นๆเราสามารถสร้าง CIF ของลูกค้าได้ด้วยเมนูซ้ายมือ ถ้าเป็นลูกค้าบุคคลนะครับ ก็ใช้สร้างข้อมูลลูกค้าด้านบุคคล สามารถคลิกเข้าไป ระบบก็จะให้กรอกข้อมูล ทั่วๆไป ซึ่งข้อมูลที่จะต้องกรอกก็คือข้อมูลที่มีดอกจัน อยู่ด้านหน้าจะต้องกรอก ไม่สามารถเว้นไว้ได้ ถ้าเป็นลูกค้าบุคคลธรรมดา เราก็จะปล่อยให้เป็น ระบุเป็น600เป็นบุคคลธรรมดา ถ้าเป็นลูกค้าเกษตรกรสามารถปรับเปลี่ยนได้ โดยมีรหัสดังนี้ 602 พนักงานธกส. 603 จะเป็นเกษตรกร 900 จะเป็นบุคคล ผู้มีถิ่นอยู่นอกประเทศ ส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้ อยู่2รหัสด้วยกันก็คือ 600 บุคคลธรรมดา กับ 603 ซึ่งเป็นเกษตรกร ในที่นี้ ถ้าเป็นเกษตรกรที่ต้องการรับขึ้นทะเบียนให้เลือกเป็น 603 คำนำหน้าชื่อสามารถดรอปดาวน์เลือกได้ ว่าเป็นนายนางนางสาว หรือยศอื่นๆ ชื่อ ให้พิมพ์เฉพาะชื่อลงไป นามสกุล ชื่อกลางจะมีหรือไม่มีก็ได้ คำนำหน้าชื่อภาษาอังกฤษ เลือกให้ตรงกับ คำนำหน้าชื่อ ชื่อภาษาอังกฤษ ให้พิมพ์ตัวใหญ่ ทั้งหมด
จังหวัดสิงห์บุรี และความสุขมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัย
ที่อยู่ ให้ใส่บ้านเลขที่ตามบัตรประชาชนหรือตามทะเบียนบ้าน หมู่ ใส่ตามที่อยู่ จริง ถ้าเป็นอาคารต่างๆสามารถพิมพ์เพิ่มเติมได้ วิธีการป้อนข้อมูลที่อยู่เราจะต้อง dropdown list ใส่ จังหวัดก่อนเป็นอันดับแรก ต่อมาก็เป็นอำเภอ และตำบล รหัสไปรษณีย์จะ default ขึ้นมาให้เอง เบอร์โทรศัพท์ถ้ามีก็สามารถใส่ไปได้เลย เลื่อนลงมาด้านล่าง ที่อยู่ที่ติดต่อได้เราสามารถเลือกได้ว่าเป็นที่อยู่เดียวกับ ตามบัตรประชาชนหรือไม่ ถ้าไม่ใช่สามารถที่จะแก้ไขและก็เปลี่ยนแปลงได้ ถ้าใช่ ก็ให้เลือกว่าใช่เราไม่ต้องบันทึกเพิ่มเติม วันเดือนปีเกิด เราสามารถเลือกจากตัวปฏิทินหรือ พิมพ์ลงไปเลยก็ได้ เช่น ให้พิมพ์วันที่ เดือน และปีพ.ศ. ยืนยันความถูกต้องของวันเดือนปีเกิด ถ้ามีครบถ้วนถูกต้องก็ยืนยันว่าถูกต้อง เพศ ให้ระบุเพศแล้วก็อาชีพ สามารถเลือกได้ว่ามีอาชีพอะไร ถ้าทำการเกษตรก็เกษตรกรรม อาชีพย่อย ระบุได้ว่าทำอะไร ในที่นี้ ทำนาข้าว ก็ระบุนาข้าว ระบบก็จะให้เลือก ข้อมูลทั่วๆไป เช่น ศาสนา ระดับการศึกษา สถานะ ความเสี่ยงของลูกค้า ปกติจะอยู่ที่1สถานะสมรสสามารถเลือกได้ ถ้าโสด ก็ไม่ต้องระบุชื่อคู่สมรส ถ้ามีคู่สมรส จะต้อง ระบุ ข้อมูลของคู่สมรสด้วย ในที่นี้ให้เป็นโสด หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนจะต้องบันทึก วันที่ออกบัตร ก็ให้บันทึกตามบัตรประชาชน ในที่นี้สมมุติ ให้เป็นไปตามนี้ วันที่หมดอายุ ข้อมูลอื่นๆ ที่เราสามารถบันทึกได้ให้บันทึกให้ครบ เมื่อบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กด continue ต้องครบถ้วน ข้อมูลก็จะให้ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง ว่ามีส่วนไหน ผิดพลาดหรือไม่ ให้ตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อย เมื่อตรวจสอบแล้วไม่มีแก้ไขตรงไหนก็ให้กด Submit ได้ ก็จะได้หมายเลข CAF ซึ่งเป็นหมายเลขประจำตัวของลูกค้ารายนั้น